พี่ท่านนี้เขาคอมเมนต์ว่าเตือนนะอย่าไปจับตัวป่ามาเลี้ยงเพราะประชากรส่วนมากปรับตัวในที่เลี้ยงไม่ได้ไม่กินอาหารอดจนตุยว่าด้วยเรื่องปลาตีนพี่ท่านนี้เขาพูดถูกนะ ปลาในธรรมชาติเนี่ยบางทีเราเอามาเลี้ยงเนี่ยนะจับมาเนี่ย เขาไม่ยอมกินอาหารเราอาจจะอดจนตุย วันนี้ผมเลยไปจับปลาจากธรรมชาติทุกคนดูวันนี้ที่ผมจับจะเป็นจุมพวดนะเป็นปลาตีนจุดฟ้าซึ่งไม่มีใครนิยมเลี้ยงนะ แล้วผมก็ได้รู้จักกับพี่ท่านหนึ่งเนี่ยแหละที่เขาเคยเลี้ยงปลาตีนจุดฟ้ามาก่อนเขาบอกว่าเอาไปเลี้ยงนะจากธรรมชาตินะมันไม่ยอมกินอาหารมันอดอาหารจนต้องเอาไปปล่อยอ่ะทุกคน และผมจะบอกว่าปลาตีนทุกชนิดเนี่ยมันไวมากยิ่งจุดฟ้านะแล้วก็ปลาตีนเขี้ยวไวเป็นกดเลยคือจับได้ยากมากพอดีผมเนี่ยเป็นคนพื้นที่ค่อนข้างเซียนเลยจับเขามาได้ และไม่ต้องพูดนะสายพันธุ์นี้โคตรจะสวยเลยบางฟอร์มนะทุกคนบางฟอร์มเนี่ยสีฟ้าแบบฟ้าชัดเลยแต่ที่ผมจับมาได้ไม่ค่อยฟ้าเท่าไหร่นะและไอตัวนี้แหละคนพื้นที่บางคนเขาเอาไปทำเมนูอาหารนะเขาเรียกว่าจุมพรวดส่วนปลาตีนที่เป็น